สวัสดีค่ะ ชื่อรวี อินทพรอุดมนะคะ เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติค่ะ
ราชินีสระ
เรียกว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สปรินท์คุณแม่บังคับให้ว่ายน้ำหรือเปล่าหรือยังไงทำไมเราถึงดำเนินรอยตามขนาดนี้คะ อยากเป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยอ่ะน้องสปรินท์บอกว่าอยากเป็นนักกีฬาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวลองเลยละกันอ่ะสปรินท์ดูไม่น่าจะอยากคุยกับพี่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้ลองเลยพี่ให้ลองเลยละกันสำหรับ for the swimmer, yeah, which mode that like suit for them? อ่า เขาบอกว่าโหมดไหนก็ได้จริงๆก็เหมาะกับนักกีฬาว่ายน้ำหมดเอา main mode, what the most mode that like help her?
อันนี้ค่ะเขาก็จะจริงๆอะค่ะทุกกีฬาค่ะสามารถใช้ร่วมกันได้แต่ว่า โหมดกีฬาค่ะเอาโหมดว่ายน้ำอะค่ะเขาก็เดี๋ยวจะให้ทำอันนี้ดูเพราะว่าอันนี้มันเป็นส่วนที่เวลานักกีฬาว่ายน้ำใช้คือต้องใช้แขนเวลาว่าย
สวิง
ใช่ค่ะก็เลยจะเป็นโหมดeccentric จะเป็นโหมด eccentric ค่ะ
เป็นโหมด eccentric นะคะ
เน้นเวลาเราว่ายด้วยแขน
ต้องใช้สวิงในสวิงแขน
ใช่
เราจะวัดน้ำได้เร็วขึ้น เราจะเป็นไมเคิลเฟลป์นะคะ มีแปลให้น้องด้วยลูกไหมน้องด้วยลูก
แขนเล็กมากเลย
คุณแม่ตอนนี้น้องเขาไปกวาดมากี่สระแล้วคะคุณแม่
น้องติดเยาวชนทีมชาติตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าน้องก็จะมีเดินทางไปแข่งที่สิงคโปร์
ส่งกำลังใจให้น้องสปรินด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะจะไปแข่งที่สิงคโปร์ในนามทีมชาติไทยนะคะ มาวันนี้ลองก่อนเลยเอา please take care of our athlete นะ
เขาบอกว่าให้เวลาดูอะค่ะให้มองว่าเหมือนเราฝึกกับเครื่องอย่างเงี้ยค่ะเป็นการฝึกกับเครื่อง
เรียกว่าฝึกกับเครื่องแล้วฝึกบนบกเพื่อเหมือนทำท่าทางว่าให้เราไปอยู่ในน้ำเราจะได้ใช้ได้แรงตามนั้นนะคะ
ใช่ ยกแขนขึ้นนะคะแล้วก็ดึงลงอะค่ะอย่างเงี้ยเวลาเราว่ายน้ำตามที่เขาอธิบาย
เก่งไว้ลูกเก่งคอไว้ ให้เหมือนจะทุบพี่ก็ได้ลูก
เขาบอกว่าให้ คุณแม็กบอกว่าให้ต้านเหมือนต้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุบ ให้ต้านไป
ใช่ อันนี้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับให้มันขึ้นขึ้นขึ้นไปให้มันหนักขึ้น
โอ้แรงจะเห็นเลยว่าแรงต้านมันเยอะมากขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้ค่อยๆ
Please take care of our athlete.
เพิ่ม แรงแรงกว่านี้ค่ะแบบ แรงๆเลยค่ะปัดลงแรงๆเลย
สปินสู้ๆสปินสู้ๆ อ๋อนะ
นึกถึงตอนเวลาเราว่ายน้ำอะค่ะเราต้องแบบ
นึกถึงตอนธรรมชาติของท่าว่ายน้ำนะ
ฟาดมือลงแรง
ใช่ที่เราจะลองฟาดไปแรงๆลูกเหมือนไปจ้วง
ๆแรงๆเลยค่ะ
จ้วง
จริงๆอะค่ะโหมดเนี้ยถ้าจะทำอย่างเงี้ยต้องเร็ว
พอ ก่อนก็ได้ลูกพอก่อนก็ไเออ
ตอนนี้ค่ะค่อนข้างเบาเดี๋ยวต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องปกติค่ะ
อ่าโอเค
ที่เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นแต่เครื่องเนี้ยเหมือนทำให้เราได้ใช้ส่วน
มันใช้ ใช่
เหมือนเวลาเราแบบฝึกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถทำให้เราแบบดูกล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเอามาใช้อะไร
อื ม ได้ค่ะ
จริงๆเครื่องเนี้ยค่ะถ้าใช้ก็คือเขาก็ใช้กันทั้งตัวเลยก็คือเหมือนแบบเหมือน ต้องใช้แขนขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ Thank you so much. เดี๋ยว next one we still have special guest.